สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนสนใจกันครับ Creatine จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาเนี่ยทั้งบทความงานวิจัยคลิปต่างๆ เราจะคุยกันให้ครอบคลุมเลย ตั้งแต่เรื่องออกกำลังกาย กล้ามเนื้อ การฟื้นตัว ไปจนถึงเรื่องสมองหรือแม้แต่เรื่องlongevity การมีอายุยืนยาวขึ้น แล้วก็ที่น่าสนใจคือมันทำงานร่วมกับ BCAA ยังไง มีตัวอย่าง POWCO F1 Bar ด้วย
ค่ะ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ นะคะ เพราะ Creatine นี่ถือเป็นอาหารเสริมที่ฮิตมาก ไม่ใช่แค่กลุ่มนักกีฬา นักวิ่ง ultra จริง ๆ คนออกกำลังกายทั่วไป หรือคนที่อยาก active เนี่ย ก็สนใจกันเยอะ ที่สำคัญคือมีงานวิจัยรองรับเยอะมากค่ะ วันนี้เรามาลงรายละเอียดกัน เริ่มกันที่ว่า Creatine คืออะไรก่อนนะคะ จริง ๆ แล้วมันเป็นสารที่ร่างกายเราสร้างเองได้นะ
อ้าว สร้างเองได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ จากกรดอะมิโน 3 ตัวคืออาร์จินีน ไกลซีน แล้วก็เมทไทโอนีน สร้างที่ตับกับไตเป็นหลัก แล้วเกือบทั้งหมดเลยประมาณ 95%ถูกส่งไปเก็บในกล้ามเนื้อ เก็บในรูปที่เรียกว่าฟอสโฟครีเอทีนหรือ PCr นี่แหละค่ะ คือพลังงานสำรอง
แล้วอีก 5%ล่ะครับ
อีก 5%ก็กระจายไปที่สมอง ตับ ไต หัวใจ ค่ะ นอกจากสร้างเองเราก็ยังได้จากอาหารด้วยนะ
พวกเนื้อแดงปลาไข่นมอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ โปรตีนสูง
ครับ แล้วกลไกที่บอกว่ามันเหมือน power bank ให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันทำงานยังไงครับ
ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยนะคะ คือเวลาเราออกแรงหนักๆ เร็วๆอะค่ะ เช่น ยกน้ำหนักวิ่งเร็วๆ ช่วงแรก ๆ เลยประมาณ 10 วินาทีแรก กล้ามเนื้อจะดึงพลังงานหลักมาใช้ ชื่อว่า ATP
ครับ ATP
พอใช้ปุ๊บ ATP มันจะกลายเป็น ADP เหมือนแบตที่ไฟอ่อนลงแล้ว
อ๋อ และ power bank หรือ phosphocreatine เข้ามาตรงนี้
ถูกต้องค่ะ ฟอสโฟครีเอทีน PCr ที่เราเก็บสะสมไว้นี่แหละ คือ power bank ที่ชาร์จเต็มรออยู่ มันจะรีบเอาฟอสเฟตเนี่ยไปเติมให้ ADP ปุ๊บ กลับไปเป็น ATP พร้อมใช้ทันทีเลย
โอ้ เร็วขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ มันช่วยให้เรามีแรงระเบิดพลังในช่วงสั้นๆ ได้ต่อเนื่อง ก่อนที่ร่างกายจะไปสร้างพลังงานจากทางอื่นที่ช้ากว่า
ชัดเจนเลยครับ งั้นประโยชน์ข้อแรกเลยก็คือ เพิ่มแรง เพิ่มความแข็งแรง
ใช่ค่ะ อันเนี้ยชัดเจนมาก งานวิจัยเยอะแยะเลยบอกว่าช่วยเพิ่ม strength ได้ถึง 5-15%นะคะ
5-15%นี่ไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยค่ะ หมายถึงเราอาจจะยกได้หนักขึ้น หรือทำจำนวนครั้งได้มากขึ้นในเซตเดิม หรือพูดรวมๆก็คือเพิ่ม workload ในการฝึกได้นั่นเองค่ะ
พอฝึกหนักขึ้นได้ กล้ามเนื้อก็พัฒนาได้ดีขึ้น แล้วเรื่องฟื้นตัวล่ะครับ ช่วยด้วยไหม
ช่วยค่ะ ช่วยเร่งให้เราสร้าง ATP กลับมาหลังออกกำลังกายได้เร็วขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยลดการสลายตัวของโปรตีนในกล้ามเนื้อ ลดการอักเสบ ลดอาการปวดเมื่อยหลังออกกำลังกายหนักๆ หรือ DOMS ได้ด้วยค่ะ
คือเรียกว่าลดเมื่อย ลดล้า
ประมาณนั้นค่ะ บางงานวิจัยยังบอกด้วยว่าอาจจะไปยับยั้งโปรตีนชื่อไมโอสตาติน ที่คอยจำกัดขนาดกล้ามเนื้อเราด้วยนะ
โหยยิ่งน่าสนใจไปอีก แล้วประโยชน์มันไม่ได้หยุดแค่กล้ามเนื้อใช่ไหมครับ เห็นว่าดีกับสมองด้วย
ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยเป็นอีกมุมที่น่าสนใจมาก เพราะสมองเราเนี่ยใช้พลังงานเยอะมากเหมือนกันนะ ต้องการ ATP ตลอด Creatine ที่ไปสะสมในสมองถึงจะน้อยกว่าในกล้ามเนื้อ ก็ทำหน้าที่เป็นพลังงานสำรองให้เซลล์สมองเหมือนกัน
แล้วมันช่วยเรื่องอะไรได้บ้างครับสำหรับสมอง
ก็มีงานวิจัยชี้ว่าอาจจะช่วยเรื่อง cognitive function ค่ะ พวกความจำ การคิดวิเคราะห์ โดยเฉพาะเวลาเราอยู่ในภาวะที่สมองล้าๆ เช่น เครียด นอนน้อย หรือในผู้สูงอายุที่เซลล์อาจจะสร้างพลังงานได้ไม่ดีเท่าเดิม
ฟังดูดีมากครับ แล้วที่ไปไกลถึงเรื่อง longevity อายุยืนยาวล่ะครับ มันเกี่ยวกันยังไง
จุดนี้มันเชื่อมโยงกับสุขภาพของไมโทคอนเดรียค่ะ เหมือนโรงไฟฟ้าในเซลล์เรา Creatine เหมือนไปช่วยให้โรงไฟฟ้าทำงานได้ดีขึ้น ลดขยะหรืออนุมูลอิสระที่เกิดขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อตามวัย หรือ sarcopenia รวมถึงความเสื่อมของระบบประสาท ซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวกับความยืนยาวของชีวิตที่มีคุณภาพค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องการทำงานร่วมกันของ Creatine กับ BCAA บ้างครับ กรดอะมิโน 3 ตัวนั้นมันเสริมกันยังไง
เป็นคู่หูที่น่าสนใจค่ะ Creatine เด่นเรื่องให้พลังงานสำรองทำให้เราออกแรงได้สุดขึ้น ฝึกได้หนักขึ้น ส่วน BCAA โดยเฉพาะตัวลิวซีเนี่ยเขาเด่นเรื่องกระตุ้นการสร้างโปรตีนกล้ามเนื้อโดยตรงเลย ผ่านกลไก MPR
เหมือนเปิดสวิตช์สร้างกล้าม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย นอกจากนี้ BCAA ยังเป็นพลังงานให้กล้ามเนื้อได้โดยตรง แล้วก็อาจจะช่วยลดความเหนื่อยล้าทั้งของกล้ามเนื้อและสมองด้วย
พอรวมกันก็เหมือนกับว่าทำงานส่งเสริมกัน ให้ฟื้นตัวก็เร็วสร้างกล้ามก็ดีขึ้น
ถูกต้องค่ะ ผลลัพธ์คือ สร้างสลายกล้ามเนื้อฟื้นฟูดีขึ้น สมองอาจจะโฟกัสได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ช่วยต้านการสูญเสียกล้ามเนื้อตามวัยได้อีกทาง
Train harder, recover faster, protect longer อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้ก็มีคนเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์จริง ๆ แล้วนะคะ อย่างที่พูดถึงตอนแรกคือ POWCO F1 Bar
อ่าครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจ
ค่ะ ตัว F1 Bar รส Dark Choc เนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็น functional snack คือไม่ใช่แค่ขนมอร่อยๆ ในแท่งหนึ่งพลังงานประมาณ 160 แคลอรี่ ก็กำลังดีค่ะสำหรับเติมพลังก่อนหรือหลังออกกำลังหรือระหว่างวัน ส่วนผสมหลักๆ ก็มี Creatine monohydrate 1,000 มิลลิกรัม กับ BCAA อีก 1,000 มิลลิกรัม
ก็คือใส่มาทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ ทำงานร่วมกันอย่างที่เราคุยกันไป แล้วก็มี cluster dextrin เป็น carb ที่ดูดซึมได้ดีให้พลังงานต่อเนื่อง มี MCT oil ไขมันดีใช้เป็นพลังงานได้เร็ว
แล้วรสชาติล่ะครับสำคัญเลย
อันนี้หลายคน confirm ว่าอร่อยจริงค่ะ เป็น dark chocolate เข้มข้นแต่ไม่หวานเลี่ยน ทานง่ายเลยค่ะ
น่าลองครับ สุดท้ายนี้เรื่องความปลอดภัยวิธีใช้ Creatine ทั่ว ๆ ไป ควรกินยังไงปลอดภัยไหมครับ
ค่ะ รูปแบบที่แนะนำและมีงานวิจัยเยอะสุดปลอดภัยสุดก็คือ Creatine โมโนไฮเดรตค่ะ ปริมาณที่แนะนำทั่วไปก็ 3-5 กรัมต่อวัน กินต่อเนื่องทุกวันนะคะ ความสม่ำเสมอสำคัญสุด
ไม่ต้องกินเยอะ ๆ ก็ได้
ไม่จำเป็นค่ะ บางคนอาจจะเริ่มแบบ loading phase คือกินเยอะช่วงแรก 20 กรัมวัน แบ่งกิน 4 ครั้ง สัก 5-7 วัน เพื่อให้ระดับในกล้ามเนื้อขึ้นเร็ว แล้วค่อยลดเหลือ 3-5 กรัมก็ได้ แต่ผลระยะยาวไม่ต่างกันมากค่ะ แค่เห็นผลเร็วขึ้นนิดหน่อย
แล้วควรกินกับอะไรตอนไหนดีครับ
กินพร้อมอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตหรือโปรตีนก็อาจจะช่วยดูดซึมได้ดีขึ้นนิดหน่อยค่ะ แต่จริง ๆ แล้วกินตอนไหนก็ได้ ขอแค่กินทุกวัน และที่สำคัญมาก ๆ เลย คือดื่มน้ำให้พออย่างน้อย 2-3 ลิตรต่อวัน เพราะ Creatine มันดึงน้ำเข้าเซลล์กล้ามเนื้อ
ครับ เรื่องความปลอดภัยล่ะครับ มีผลเสียระยะยาวไหมกับตับไต
สำหรับคนสุขภาพดีทั่วไปนะคะ งานวิจัยระยะยาว 4-5 ปีเนี่ยไม่เจอผลเสียต่อตับหรือไตค่ะ ปลอดภัยหายห่วง อาจจะมีบางคนที่รู้สึกท้องอืดนิดหน่อย ถ้ากินครั้งละเยอะ
มีข้อควรระวังพิเศษไหม
ๆ มีค่ะสำหรับคนที่มีโรคไตเดิมอยู่แล้ว อันนี้ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เสมอนะคะ คือ Creatine ไม่ได้ทำให้ไตเสื่อมนะ แต่ถ้าไตทำงานไม่ดีอยู่แล้ว การเพิ่มภาระให้ไตก็ต้องระวังค่ะ
เรื่องมะเร็งเหรอครับ เคยได้ยินมาบ้าง
ปัจจุบันยังไม่มีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือมายืนยันความเชื่อมโยงตรงนั้นนะคะ
แล้วถ้าหยุดกินล่ะครับ
ไม่มีผลข้างเคียงอะไรค่ะ แค่ระดับ Creatine ในกล้ามเนื้อกับพละกำลังก็จะค่อยๆ กลับไปสู่ระดับเดิมก่อนที่เราจะเริ่มกินเท่านั้นเอง
ชัดเจนมากครับ สรุปได้ว่า Creatine เป็นอาหารเสริมพื้นฐานที่ข้อมูลแน่นมาก ช่วยทั้งเรื่องแรง เรื่องฟื้นตัว เรื่องกล้ามเนื้อ อาจจะดีต่อสมองและสุขภาพระยะยาวด้วย การใช้คู่กับ BCAA ก็ยิ่งส่งเสริมกัน และก็มีทางเลือกสะดวกสะดวกอย่าง POWCO F1 Bar ที่น่าสนใจ
ใช่เลยค่ะ อยากฝากทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งว่า นอกจากเรื่องออกกำลังกายลองมองภาพกว้างขึ้น การที่เราดูแลให้เซลล์เรามีพลังงานเพียงพอสม่ำเสมอเนี่ย อย่างการใช้ Creatine มันอาจจะส่งผลดีต่อสุขภาวะโดยรวม ความสามารถในการรับมือกับเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ในมุมที่เราอาจจะไม่เคยคิดถึงก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจให้เราไปลองคิดต่อกันดูค่ะ